โดนเหล็กด่า ลุงหนวดโดน ลุงหนวดโดนเด็กอนุบาลด่าพี่
แล้ว ฮะ ด่าว่ายังไงด่าว่ายังไงอะ
ด่าว่า ไอ้กูทำไมว่าไอ้ควาย
อย่างนั้นเลยเหรอโคตรแรง แรงเกิน
ต้องจัดให้มินเล่นแล้ว
ผมสุ่มไปเจอคนหนึ่งไม่ลงวันนั้นน่ะเขาเจอผมแล้วเขาไม่ซุกผมไง
นะฮะ
พอโอกาสของผมไปเป็นตี้อ่ะเขาคนเดียวอ่ะโอ้โห
มาครับเลขห้องครับ6796621สลันอยู่ไหมครับ มีหลายสลันเหลือเกิน สลันยากับสลันเนี่ย
น่าจะ ส
หก
ไม่เลยอะ ตอนนั้นไหนไม่รู้จักอะรู้จักแต่กรัน
สลัน
กรันนะ ไปลงผมไปเก็บขวดละไปละ
ผมหัดเล่นแบบไม่มีออร่าแล้วเนี่ยแต่ยิงใครไม่โดนไม่มีออร่า อ้าว ยิงหาย
อาจารย์เกตมาหรือยังครับอาจารย์เกตยังไม่มาครับอาจารย์เก๋ อาจารย์เกตไม่รู้อยู่ไหนครับ อ๋ออาจารย์เกตอยู่นี่เอง
เหรอครับ สวัสดีครับ โอ้บิดอ่ะ บิดคมคม โดนเกียน
ตัน100%เหรอ
เกมที่แล้วลุงหนวด พาน้องมินไปสุ่มทีมเล่นนะครับแต่เผอิญไปเจอเด็กเรียนครับ ลุงเห็นศัตรูแล้วแหละก็เลยบอกเพื่อนว่ามีตัวเพื่อนก็เลยเข้าไปชาร์จครับจังหวะที่เพื่อนชาร์จแล้วลุงคบอยู่ไกลๆนะครับ
อยากที่ตี้แกน รวมตี้ได้โอ้ยตี้แกน
ลุงดันทะลึ่งได้คิวเพื่อนก็เลยโมโห
นะ
บ่นมาชุดใหญ่เลยครับลุงก็เลยตำหนิติเตือนนิดนึงว่า สุภาพกันนิดนึงนะครับ น้องเขาก็เลยเงียบไป แต่ไม่เป็นไรครับเกมนี้มากับลูกแคนอดีตลูกแคนด้วยแล้วก็กลุ่มเพื่อนกับ
เกมนี้อาจารย์เกตแบกแน่นอน
FC หนึ่งคนครับรับประกันว่าเกมนี้มันเกมนี้เดือดแน่นอนครับ
สู้สมรภูมิ
ส่วนใครที่ขอตั้งค่าเดี๋ยวเจอกันท้ายเกมนะครับเดี๋ยวลุงแจกให้ตั้งค่านะครับ
ไม่มีตี้เล่นผมสุ่มทีมเล่นลบตลอด แต้มผมไม่ขยับ ทั้งวัน
ไปที่ตู้กดอัตโนมัติ
วอร์มมือครับวอร์มมือเกมแรกก็จะนิดนึง เจอเด็กเรียนอีก
โอ้อาร์คสองกระบอก เห็น AK mark ให้หน่อยนะถ้าเห็น AK ไอ้คนหัวนั่นเนี่ยใช่ปะ
น่าจะสองตัวนะสองตัวสองตัวสองตัวดาวสองดาวสอง
เดินอ้อม
ลุงไหวชิวลุงไหวชิว
ลงนี้ได้นะครับลงนี้ได้ มีเหรียญไหมชุบโอเคสวยสวยสองศพอยู่ไง
ไปที่คลังแสง
ลัดคิวเขาเดี๋ยวเจอเด็กเกรียนอีกทีนี้
AK ไม่เอาลอล่ามาโคตรดีดเลยไปเลยยิงเกือบไม่โดนเมื่อกี้ ต้องไปเอาลอล่ามาแล้วไหนอะกล่องศพอะ แถวเนี้ย
ไปตรงนั้น
ลงใหม่ลงใหม่
ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียวเจ็บหนักแล้วเจ็บหนักแล้วลูก
เดียวอยู่ข้างหน้าผมเนี่ย
เออผมโดนแล้วผมโดนแล้ว
ขึ้นบ้านไว้หลังรั้วเลย ลุงช้าแล้วนะพูดให้หมดแม็กครับสวย
สวย
สวยที่สวยมีตัวหนึ่งมีตัวหนึ่ง
ขึ้นมาแล้วครับผมเห็นอยู่แบบๆนี่ไง
ขึ้นบ้านเหรอตู้ชุบอ่ะ
ดาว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 
ไปนู่นแล้วโอ้โหโคตรเร็วเลย ขึ้นข้างบนแล้วขึ้นข้างบนแล้วผมเห็นชัดเจน
อ่าฮะลุงว่าตู้ชุบนะ
ดาวแล้ว
ดาวเอ้ยไม่ดาวตายเลย
อ๋อ
ความหวังหมู่บ้าน
อีก
ใช้โทรศัพท์ลุงใช้ iPhone ครับ
อย่ายืนย้อน
ลุงใช้ iPhone นะครับ
Quadra kill.
เยอะจัด
ซื้อสะโพกก่อนไม่มีสะโพกเล่นไม่ได้
ของอยู่นี่
หวานเจี๊ยบ
ครับ อยู่แถวนี้เลย ไอ้วอขาววอขาวเจอแล้วเจอแล้ว สองตี้สองตี้ โอ้หลายตัวนะหลายตัวนะ อ้อมซ้ายอ้อมขวาได้ลูก เกือบ
เพิ่งดาวมาแล้วกันตังไปเติม
เกือบ เกือบแตกลุงเกือบแตก
เอ้ยผมมองไม่เห็นตัวมาเลย จะดาวจะดาวเอ้ยไม่ตาย มีไฟเกมย่อจะหลบพันล้าน เออ เมืองอะเยอะอยู่ อุ้ยไอ้นี่ก็ยิงกันเลย เออข้างหลังหลังเข้า เยอะจัด
หลังตรงไหน
ตรงก้อนหินระวังหลัง สวย จำได้ซ้ำสวย
Dominating.
นี่ผมเจ็บจัดเลยหมายถึงผมอะ
I'm being hunted.
เฮ้ยไก่ล่า ตึงเกินล่าเลยเหรอไปรุ่น
ยังมีอยู่มีอยู่หน้าลุงเลยหน้าลุงหน้าลุงมีครับ เห็นมันวิ่งมาอยู่นะ
ฮะยา20 กว่ากล่อง เก็บมาเพื่อ
Unstoppable!
โคตรเยอะ
ตัวมีตัวตุ้มม่วงเลยตุ้มม่วงเลยลูก ขอบวงขอบวงหน้าลุงอะ
โอ้โหเต็มเลย
ต้องเอาต้องเอาต้องเอา
เจ็บเจ็บจี๊ด
ลุงตั้งเครื่องดีดแล้วดีดตามไปลูกแจงเก็ต เครื่องดีดหลังเครื่องดีดหลัง
นะครับ
ดาวหนึ่งลุง ขึ้นได้ขึ้นได้ดาวหนึ่งแล้ว
พระเอกมาแล้วพระเอกมาแล้วสองตัวที่มาโอ้โหครบตี้เลย
ชุบได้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 ได้เองได้ตั้งรอเลย
หลังก็มีหลังก็มี
Rampage!
หลังมีอีกนะหลังมีอีก
อืม
Keep myself on track, keep my head
Unstoppable!
อย่างนั้นเนี่ย ดาว
ผมกิ้ง หมดยังอ่ะ
เยี่ยมเลย
จะหมดแล้วมั้ง
โอเคครับ
ไปตรงนั้น
เยอะจัดประหลัดบอกเข้าวงมาแล้ว
ขวามือมีตัว
ขวามือดูตัว ขวามือถามว่าโอเคโอเคแล้วเปิดแล้วเปิดแล้วลงเปิดแล้วก็เห็นก็เห็น สองตัวนะสองตัวนะสองตัวนะ
โอ้โห โดดยิงโล่งๆเลย
ไม่ได้สองแล้วสามเลยลูกสามสาม สามตัวหลังหินตัวหนึ่ง ไอ้วอลเขียวไอ้วอลแดงตัวนึง
สวย
เยอะว่ะเยอะ
ตรงซ้ายมือมีคนล่า
วางประตูวาร์ปแล้ว
เอ้ยเอ้ยตรงไอ้
ไปที่คลังแสง
ตัวล่าเราวันนี้มันดักวง
เข้าบ้านเข้าเข้า
โอ้โหซ้ายขวาเลยอ่ะ
ขวาได้มีไหมเนี่ยไอ้บอขวาเนี่ยไอ้บอใคร
Team Wipeout.
ดี
ผ่านผ่าซากเลยแล้วกัน
ลุงเป้า
เครื่องอยู่ข้างหน้า เครื่องดีดเครื่องดีดเครื่องดีด ลุงตั้ง
ไอ้ซ้ายนี่ตีล่าเราเนี่ยซ้ายเนี่ย
ลุงตั้งเครื่องดีดแล้วนะ
เข้าลงก่อน ดัก
ลุงหันมายิงให้หน่อยดิลุงไอ้ตัวล่าผมเนี่ย
รอดักเลยรอดักเลย
ปุ่มยิงเท่าไหร่ครับ85ครับ85มันจะล่อซื้อเราดิเข้าวงกันดีกว่า
ปาดคมคม
ถ้ามีหน้าก็มีเอาได้
ขวามือขวามือเยอะลูก เต็มเลยเต็มเลย
Killing spree.
ลัดได้ลัด
ช่วยด้วย
ไอ้บอลหน่อยใครอยู่ใกล้ๆอะ
ใจเย็นใจเย็นไว้เข้าวงกันเลยเข้าวงกันเลย
ตัวหนึ่งดาวแล้วเดี๋ยวตัวหนึ่ง
ขอบคุณนะ
ดาว มาร์กจะดาวตัวมาร์กอะ
โอ้ไม่ไหวว่ะ ได้นะได้นะ มีกองไฟปะ
ไม่มีไม่มีไม่มี
ขอบคุณนะ
ไม่ไหวว่ะ
โอ้โห
ขอบคุณนะ
เข้าไปเข้าไปเข้าไป
วางประตูวาร์ปแล้ว
ลุง
ที่มีกองไฟน่าจะรอดอยู่ถ้ามีกัญชาสักอัน
โอ้โห เดี๋ยวผมขอตัดสินใจก่อนว่าจะขึ้นไปดีไหม
Wipeout.
ขึ้นมาก็ดีนะมุมมันดีอะมุมมันได้
Killing spree.
จะจับ
เรานะ ซ้ายไปขวาขวาขวา ขวามีบอล
เต็มเลย เฮ้ยขอให้วงมาทางนี้เยอะ
มันนี้คือได้เข้าไปวัดเลย โอ้เฮ้ย เฮ้ย โอ้
เอ้า
วางประตูวาร์ปแล้ว
เฮ้ย
มอง
แตกแตกแตก
เฮ้ยตัวท้ายตัวท้าย
ตัวร้ายตัวร้าย
ตัวท้ายเหลือฟุกเฉยเลยบูย่าไงเนี่ย
เฮ้ยกูยากเนี่ย
ชิวๆครับชิว
โอ้ยชิวเลย
วางประตูวาร์ปแล้ว
ๆเดี๋ยวลุงลงไลฟ์แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวพักทานข้าวก่อนเดี๋ยวเจอกัน
ไปได้
เอ้ยลุงมันอยู่ในบ้านผมไปแล้ว
เอาเลยลุงให้คิวเนี้ย
โอ้โห
ไม่มีคำว่าให้อะลุง ไม่ได้ต้องมีได้
ตัวสุดยอด
สามคิว
อืม
Good. The Yagami's name will live onward.
โถ่เอ้ยคิวสุดท้ายลุงก็กะว่าจะให้คิวนะครับ พลาดเลยเป็นไงเพื่อน ก็ เอาเป็นว่าเดี๋ยวใครที่ขอตั้งค่านะครับเดี๋ยวลุงจัดให้นะครับตั้งค่านี้ลองเอาไปปรับแต่งใช้งานนะครับอาจจะไม่เหมาะกับบางเครื่องแต่ว่าบางเครื่องใช้งานแบบนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ สำหรับในเรื่องของตัวปุ่มตัวอะไรต่างๆเดี๋ยวลุงให้หมดเลย อันนี้นะครับเป็นตัวชุดปุ่มนะ ลองแคปไปแล้วกันครับเป็นแนวทางนะครับ ส่วนใหญ่ปุ่มยิงปุ่มอะไรของลุงเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 50-80 ประมาณนี้ครับไม่เกินนี้ ส่วนมองรอบๆก็จะประมาณนี้นะครับ สไนลุงแทบไม่ค่อยได้ปรับเท่าไหร่นะ scope 2ก็จะปรับเยอะหน่อย ลองเอาไปเป็นแนวทางนะครับสำหรับ FC ที่ขอมา ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ขอกำลังใจให้ลุงหนวดเหมือนเดิมนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ EP หน้าสำหรับ EP นี้สวัสดีครับ